สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และวันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titan แล้วเราจะมาพบกับเจ้า Daspletosaurus นะครับ สำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมจะไม่เล่าถึงประวัติมันนะ ถ้าหากใครยังไม่เคยดูคลิปแรกที่ผมทำนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ Talon Point นะ และผมจะมาเล่นกับ เพื่อนอีกคนนะครับ นั่นก็คือ KI หรือว่าไก่นั่นเองครับ โอเคครับ แล้ววันนี้เราจะมาหาล่ากันดูนะ ว่าเราจะเจอตัวอะไรให้ล่าหรือเปล่านะ เพราะว่า Daspletosaurus เนี่ยตั้งแต่มีอัปเดตแล้วก็จะมี buff ใหม่เข้ามานะครับ ดูเหมือนจะน่าเล่นมาก และผมก็เห็นคนเล่นเยอะด้วยนะครับสำหรับเจ้า Daspletosaurus เนี่ย คือเอาจริงมันเป็นสายพันธุ์เดียวกับ T-Rex นะครับ ทุกคนคงจะได้เห็นกันหมดแล้วเนาะ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะเดินหานะ ว่ามันจะมีตัวอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่ Talon Point นะ วันนี้เซิร์ฟมาแปลกนะครับ คือทุกวันเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยคนจะเต็มเซิร์ฟกันหมดเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยทำไมคนมีน้อยจังฮะ เหมือนข้างล่างจะมีการบอกว่าเจอสไปโนด้วยนะ มาดูว่าเป็นสไปโนตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ เหมือนจะเป็นสไปโนที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะล่าสไปโนนะ จะลองดูนะครับว่าจะล่าได้หรือเปล่านะ ถ้ามันไม่หนีลงน้ำก่อน มา จะขอกัดขาหักไปด้วย โดน ถ้ากัดขาหักเนี่ย cooldown อยู่ที่3วินะครับ ลอง buff สักหน่อยอะ เฮ้ย ทำไม buff มันช้าจัง <laughs> กว่าจะร้องเสร็จนะ สไปโนลงน้ำไปก่อนละ โอเค ผมจะพยายามไม่ลงน้ำนะครับ เพราะว่าผมเจอไอ้เคด้วยนะ ในระหว่างที่ผมเดินทางมา จะต้องระวังไอ้เคด้วยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้สู้กับเพื่อนเราไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสหาจังหวะเข้านะครับ จังหวะนี้แหละ พอเราจะเข้าเนี่ยมันก็ลอยลงไปน้ำลึกนะครับ กะให้เรา <laughs> ว่ายน้ำเหมือนกับมันนะ มา กัดเข้าไป ขาหักไปดิ ตอนนี้ตัวมันมีแผลหมดแล้วนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะล่ามันได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าหากมันจะตายเนี่ยผมว่ามันจะหนีลงน้ำลึก โอเค งั้นให้เพื่อนเราไป พักเลือดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขอนั่งเก็บ stamina สักหน่อยนะครับ ตอนนี้มันก็ดำน้ำลงไปแล้ว มาดูว่ามันจะโผล่หรือเปล่านะ ถ้ามันไม่โผล่เนี่ยแสดงว่าอาหารชิ้นนี้เราจะไม่ได้นะ แต่ถ้ามันโผล่นะ ผมจะฆ่ามันให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมหิวมากนะ เอาจริงผมก็ไม่อยากจะล่ามันหรอก แต่ตอนนี้หิวมาก อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บ stamina สักหน่อยนะ ผมจะพยายามไม่นั่งใกล้บ่อน้ำนะครับ กลัวไอ้เข้สไปโนตัวเมื่อกี้มันขาหักด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นฝั่งไปละ แต่ว่าถ้าหากไม่ขึ้นฝั่งมันก็จะหายอยู่นะ แต่ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่ามัน จะขึ้นฝั่งหรือเปล่านะ ตอนนี้ stamina ผมก็เยอะละ เห็นจริงๆด้วย อยู่หลังหินนะครับ มันขึ้นฝั่งนะ นั่นไง โอเค เหมือนมันจะเห็นผมด้วยนะ ผมกะว่าจะย่องไปนะ แต่ว่ามันหันมาเห็นผมก่อนนะ เหมือนเราจะไม่ได้อาหารชิ้นนี้แล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้มันลงน้ำไปแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ไปไหนนะครับ เหมือนมันจะ พยายามอยากจะสู้กับเราด้วยนะ โอเค ถ้างั้นผมก็จะไม่ไปไหนเหมือนกัน ถ้าหากไม่มีตัวอะไรมาแจม ผมก็จะอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าตัวมันเองก็ไม่หนีนะครับ มา ขึ้นมา เดี๋ยวพอดีผมจะทดสอบบัฟด้วยนะ ถ้าหากมันขึ้นมาเนี่ยผมจะให้เห็นบัฟชัดๆเลยว่าจะกัดแรงขึ้นแค่ไหน แต่ว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นในคลิปของอมกาซอรัสแล้วเนาะ คือ ตอนแรกเนี่ยเจ้าเดสเพโทเนี่ย กัดผมเนี่ยตอนที่ผมเล่นอมกาซอรัส มันกัดเข้าไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าเปิดบัฟเนี่ยกัดเข้าแรงมาก โอเค มันขึ้นมาแล้ว มาเจ้าไหมเจ้าหนู มันก็ลงน้ำไปเหมือนเดิมนะครับ เอา จะเอาไหมขึ้นฝั่งมาแล้ว เอาคราวนี้มันจะเอานะครับ มากัด แล้วก็ฟาดหาง มา มันพยายามจะเข้าหลังเรานะ มา เอาผมกดผิด <laughs> ผมกะว่าจะกดกัดนะครับไปกดท่าง้างอ่ะเปิดบัฟสักหน่อยอะ เปิดนานมาก เปิดนานจริงๆแรงแรงมาก กัด กัด ตายเรียบร้อย โอเคถือว่าเปิดบัฟเนี่ยโคตรจะแรงนะครับ น่าจะแรงขึ้นถึง2เท่าได้นะ แต่ว่าไอ้สไปโนตัวเด็กเนี่ยมันก็แรงเหมือนกันนะมันกัดผมเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลย ก็อย่างว่ามาผมให้มันกัดฟรีอะ <laughs> กัดฟรีไปเยอะมาก เอ้า กินได้แค่นิดเดียว ผมว่าละ ล่าตั้งนานแต่สุดท้ายไม่คุ้ม ทำไมสไปโนถึงกินได้น้อยจังอะ เวลาผมเล่นเคเหมือนกันนะผมกินสไปโนฆ่าสไปโนได้เนี่ยพอมากินเนี่ยกินได้น้อยน้อยเดียวเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวโตเต็มวัยก็ด้วยนะ ไม่เข้าใจจริงๆนะครับโอเคถ้างั้นผมจะขออนุญาตพักเลือดก่อนนะครับ โอเคครับในระหว่างนั้นผมก็ได้เดินทางไปกินซากนะซากอยู่กลางแมปเลยนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะหิวมากกินสไปโนไม่อิ่ม และตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่ โค้งแห่งซากศพนะครับ มาดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะแต่ว่าในระหว่างที่ผมวิ่งไปกินอาหารเนี่ยผมเจอทั้งอมกาซอรัสแล้วก็เจอทั้งอโนดอนโตซอรัสนะครับ มีแต่พวกกินพืชทั้งนั้น แถมเจ้าอโนดอนโตเนี่ยมันยัง ขู่เราด้วยนะแต่ว่าผมไม่สนใจเพราะว่าผมหิวมากตอนนั้น ขอวิ่งไปกินอาหารก่อนค่อยจะกลับมาฆ่ามันต่อนะครับ แต่ว่าเราจะเจอมันหรือเปล่านะ อ่ะข้างหน้าเราอยู่ไกลๆเนี่ยเหมือนจะมีตัวอะไรยืนอยู่ด้วยนะ โอเคถ้างั้นเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปดูนะว่าเป็นตัวอะไรเหมือนจะไม่ขยับด้วย อ่ะเหมือนมีศพด้วยนะครับ น่าจะสู้กันนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นเดสเพโทเหมือนเรานะ ไม่ขยับตัวด้วย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเดินไปดูศพนะว่าเป็นศพตัวอะไรนะครับ อ้าวเหมือนจะเป็นศพของเจ้าเมเทียนะ ส่วนเดสเพโทตัวนี้น่าจะ AFK นะ โอเค กัดไปเลย AFK เหรอ ถ้าหากมากดออกหรือ AFK อยู่ตรงนี้ที่แบบนี้นะครับ ผมไม่แนะนำ ไม่งั้นจะเป็นชะตากรรมเหมือนตัวนี้ โอเค ฆ่าแล้วเราก็กินนะ กินคำเดียวนะครับ เพราะว่าเราอิ่มแล้ว โอเค คาบชิ้นเนื้อไปด้วย แล้วผมจะเดินทางไปดูที่ทารอนพอยต์ต่อนะครับ ว่าจะเจอเจ้าอมกาซอรัส แล้วก็เจ้าอโนดอนโตซอรัสตัวนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนที่ผมเจอกันเนี่ยก็อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ player เนี่ยมีน้อยมากนะ น้อยกว่าตอนที่ผมไปกินซากอีก โอเค เดินต่อเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเจอนะ เจอพวกตัวกินพืช ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปทางทารอนพอยต์นะครับ เพราะว่าทารอนพอยต์เนี่ยมักจะมีตัวอะไรมารวมตัวกันหมด แต่ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะ ว่าทำไมวันนี้เนี่ยผมเล่นมาเนี่ยไม่เจอตัวอะไรเลยนะ ปกติเนี่ยอยู่ตรงโค้งแห่งซากศพนะครับ แล้วก็บ้านถ้ำแล้วก็ทารอนพอยต์เนี่ยเราจะเจอนะ อย่างต่ำเนี่ยก็จะประมาณ2ตัว 3ตัวประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เจอแค่สไปโนตัวเด็กตัวนั้นนะครับ อ่ะข้างหน้าเหมือนจะมีเมเทียแคนโทซอรัสนะครับ ตัวเด็กซะด้วยนะ แต่ว่าผมล่ามันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันวิ่งเร็วมาก อ่ะตรงนี้เหมือนจะมีอัลโลซอรัสนะครับ โอเค เอาไม่ใช่นะ ไม่ใช่อัลโล เกือบไปแล้ว ผมเกือบจะฆ่า เกือบจะล่าแล้ว เป็นเจ้าเดสเพโทสายพันธุ์เดียวกับเรานะครับ มีการย่อใส่กัน แล้วก็ลองเป็นมิตรใส่กันด้วยนะ แต่ผมลองเป็นมิตรไม่ได้ ผมคาบเนื้ออยู่ นะ เดี๋ยววางให้เขากิน เหมือนจะมีอีกตัวด้วยนะครับ เป็นเดสเพโทเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็น adolescent หรือว่าวัยรุ่นนั่นเองนะ ถือว่าเป็นการรวมฝูงที่ดีนะ เป็นการรวมฝูงที่น่ากลัวมาก แต่ จะติดตรงปัญหาที่จะมีตัวอะไรให้เรามาล่าช่วยกันหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำ แล้วก็น่าจะเป็นสาย defense เหมือนกับเรานะ เพราะรูปร่างตัวจะขนาดใหญ่มากนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะ ตรงที่ให้เก็บเห็ดนะครับ ว่าจะมีตัวทำภารกิจหรือเปล่านะ เอาเหมือนเจ้าตัวเด็กจะเดินตามเรามาด้วย โอเค เหมือนไม่มีใครนะ ไปไหนกันหมดวะ โอเค ถ้างั้นผมจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ จะไปดูตามริมน้ำนะ เพราะว่ามันจะมีให้เก็บภารกิจด้วย ถ้าไม่เจอใครแล้วผมก็ต้องคงจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ไม่ก็อาจจะจบคลิปไปเลยก็ได้นะ ผมละแปลกใจจริงๆนะ ว่าทำไม ไม่มีตัวอะไรเลย player ก็มีอยู่ประมาณ 30 คนนะครับ ก็ไม่ได้น้อยมาก ตามปกติแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ให้ทำภารกิจ เป็นที่อันดับ 1 อันดับ 2 ได้เลยนะ เหมือนจะไม่มีตัวนะครับ โอเค ถ้างั้นผมจะขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้เจออะไรแปลกๆด้วยนะ คือเอาจริงเนี่ย เพื่อนของเราโดนมา 2-3 ครั้งเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าผมโดนมากับตัวเมื่อกี้ นั่นก็คือจู่ๆเดินมาด้วยกันจู่ๆเนี่ยผมก็วาร์ปไป แล้วก็เป็นจุดรวมตัว แล้วก็เหมือนจะมีพวกกินพืชแล้วก็กินเนื้อทุกตัวในเซิร์ฟเนี่ยมารวมตัวกันด้วยนะ น่าจะเป็นที่แอดมินแกล้งนะครับ เหมือนจะส่งให้ไปรวมตัวกันด้วยนะ ผมก็งงจริงๆอะนึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ที่แท้แอดมินแกล้งนะ และก็ในระหว่างนั้นเนี่ยทุกคนสังเกตที่ stamina ผมนะ ผมวิ่งมาตั้งนานแล้ว มันไม่ลดเลยนะ นี่ stamina ดั้งเดิมนะครับ ก่อนที่ผมจะถูกแอดมินวาร์ปไปนะ ทุกคนว่ามันแปลกไหมครับ สงสัยวันนี้แอดมินคิดอะไรอยู่ไม่รู้นะ จู่ๆมาแกล้งลูกเซิร์ฟ ผมละงงจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนเราเดินตามเรามาอยู่ดีๆเนี่ยก็เหมือนกับเกมเด้งนะครับ ตัวหายไปเลย อ่ะ มาเจ้าตัวเฮีย ฟาดหาง อ้าว มันก็กัดนะ ผมก็ฟาดหาง เหมือนจะทำอะไรกันไม่ได้ด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ดูดิ มันกัดผมไม่โดน ผมเองก็กัดมันไม่โดน ฟาดหางมันไม่โดนด้วยนะครับ ดูดิ ผมยืนให้มันกัดเนี่ย ไม่โดนนะครับ แอดมินคิดอะไรอยู่วะ จู่ๆเนี่ยก็ทำเรื่องแบบนี้นะ เพื่อนเราก็กัดเราไม่โดนด้วย ส่วนเราก็กัดเพื่อนไม่โดนนะครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> วันนี้แอดมินคิดจะทำอะไรนะ อ่ะ ถ้างั้นผมก็คงจะต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ